สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต โดยนางสาววรนิต อภิรจิรวงศ์ พาณิชย์จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์และคณะในโอกาสลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต วันที่ 11 มิถุนายน 2568 นายนันทพงศ์ จิรเลิศพงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานการประชุมตรวจติดตามผลการดำเนินงานของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต รอบที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต อาคาร 1 ชั้น 2 ในการนี้นางสาววรนิต อภิรจิรวงศ์ พาณิชย์จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์ ได้ร่วมรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ รวมถึงปัญหาและอุปสรรคที่พบในการปฏิบัติราชการในพื้นที่ ทั้งนี้นายนันทพงศ์ จิรเลิศพงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ได้ให้ข้อเสนอแนะและคำแนะนำในประเด็นต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของสำนักงานในระดับพื้นที่ เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงได้อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับบริบทของจังหวัดภูเก็ต